น้ำก็ออกมาแล้วนะครับ ในการใช้งานของสเมิร์ทหนึ่งแรง ความแรงของน้ำก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน ดับเบิลยู ดี วาย and Color Shop DIY ทุกรูปแบบ แดงต้องการช่าง เราก็ไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรา ย้ายอุปกรณ์หลายๆเรื่องมาอยู่บนสวน แล้วก็ปรับปรุงสวนครั้งใหญ่นะครับ เราก็จะเจอกันหลายคลิปต่อเนื่องนะครับ ในเรื่องของบนสวน แล้วก็จะเจอกันอีกยาวนานเลยนะครับ ในช่วงปีสองปีนี้นะครับ เพราะว่าสวนมีขนาดใหญ่ แล้วก็ทำงานอยู่คนเดียวนะครับ วันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับระบบน้ำ ว่าเราหาน้ำมาใช้ทำงานสวนได้ยังไงนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องกล้องก็เลยไม่ได้ถ่ายทำคลิปมา ประมาณเดือนเดือนหนึ่งได้แล้วนะครับ ไปดูกันเลยมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราปรับปรุง รอบๆบ้านนะครับ เราก็มาเริ่มเก็บงานสวน หลังจากหน้าฝนนะครับ เราเห็นปริมาณน้ำที่บ่ามาตาม อ่าลาดชันของเขาเนี่ยปริมาณเยอะนะครับ เราก็เลยมาขุดสระไว้ เพื่อรองรับ หน้าแล้งนะครับ แล้วก็ไว้ใช้รดน้ำต้นไม้นะครับ บริเวณนี้ที่เราตัดต้นมะม่วงไป เราก็ปรับโซน เป็นทุเรียนนะครับ ก็ลงมาได้สามเดือนแล้ว ก็โตถึงระดับหน้าอกแล้วนะครับ ก็ระบบน้ำมันก็เลยต้องเตรียมไว้ รองรับหลายๆอย่างนะครับ กรณีเป็นหน้าแล้ง ซึ่งจริงๆแล้วเราก็อยู่ตรง บริเวณถังประปานะครับ ซึ่งวันนี้ เราจะมา ทำระบบบาดาลกันนะครับ เพื่อเป็นระบบน้ำอีกหนึ่งรูปแบบ เพื่อใช้สอยภายในสวนนะครับ ก็เป็นบ่อเล็กๆ ไม่ลึกมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับ ในต้นทุเรียนนะครับ ที่เรามาทำระบบน้ำไว้ก็จะเป็น หัวสปริงเกอร์ แล้วก็มีวาล์วทุกต้นนะครับ บริเวณโคนต้นที่เราทำไว้เนี่ยก็คือเว้นระยะ ให้เขามีรากหายใจได้นะครับ แล้วก็อย่าให้ชื้นแฉะ ในช่วงแรกๆรดน้ำทุกวันนะครับ อาทิตย์อาทิตย์แรกนะครับ พอเขาเริ่มอยู่ตัวเราก็วันเว้นวันนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย เพราะว่าเขายังไม่แทงยอดอ่อนนะครับ ซึ่งทุเรียนเนี่ย ที่เรา เราศึกษามาก็คือเขาใช้น้ำปริมาณเยอะนะครับ เราก็เลยต้องรองรับระบบน้ำค่อนข้างจะเยอะ อย่างตรงเนี้ยกระถางสีฟ้าเนี่ย ที่เราเตรียมไว้ก็คือเรา ต่อประปามาไว้ละ แต่ อนาคตมันจะไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เราจะขยาย ไปอีกมากมายนะครับ อย่างน้อยเพิ่มอีกห้าสิบต้นนะครับ บริเวณเนินมะม่วงนี้ ก็เดี๋ยวจะมีระบบน้ำเต็มพื้นที่เลย ซึ่งยังไงก็จะไม่เพียงพอนะครับ น้ำปริมาณถังแค่นี้ ถังแค่ สองพัน ลิตร ก็เดี๋ยวเราจะ ทำระบบน้ำรองรับไว้เลยนะครับ ก็ปีหน้าฝนหน้าเนี่ย เราก็จะเริ่มตัดต้นมะม่วง แล้วก็เคลียร์พื้นที่ แล้วก็ลงทุเรียนนะครับ แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับ ปีละนิดทีละนิด ปีละนิดปีละหน่อย เพราะว่า มะม่วงราคามันไม่ดีนะครับ โลละไม่กี่บาทเอง ซึ่งทุเรียนราคาดีกว่าแล้วเราก็ชอบด้วย เราเน้นหนอดหมอนทองนะครับ ทั้งสวนเลยจะไม่ปลูกพันธุ์อื่นเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นวุ่นวายในการ เช็คดูแลนะครับ อันนี้ก็ เป็นรถเกี่ยวกับการเจาะบ่อบาดาลนะครับ ก็ถังน้ำ สองพัน ลิตรนะครับ แล้วก็ยักยกไว้บนนั่งร้าน อ่าแล้วก็ค้ำยันให้ดีนะครับ เพราะว่าเขามีน้ำหนักมาก แล้วก็นั่งร้านอาจจะทรุดพังเสียหายได้นะครับ ต้องเผื่อไว้นะครับ ให้มัน safety หลายๆเท่าเลยนะครับ อย่างน้ำล้นมาเนี่ยเราก็ให้มันไหลมาตามท่อสแตนเลสที่เราพอมีอยู่ใน shop นะครับ ก็ไหลมาลดน้ำชะอม ก็แตกยอดดีเลยนะครับ อ่าแล้วก็มะนาวบริเวณนี้ อย่างความสำคัญของคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ การเป่าลม ในการ ทำความสะอาดบ่อบาดาลนะครับ ที่เป็นของเก่าที่อยู่ในสวนนะครับ เจาะมาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ อุปกรณ์ภายในชำรุดเสียหายไปหมดแล้ว วันนี้เราก็มาทำการ แก้ไขนะครับ แล้วก็จะเอา submerse ลงไป เพื่อดูดน้ำมาใช้นะครับ แต่ตอนนี้มีปัญหาว่าเรายังไม่รู้ว่าปริมาณน้ำที่จะไหลเข้ามาแทนที่ จะได้กี่ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เราก็ต้องทำการเป่าลมทำความสะอาดและหา ปริมาตรให้ได้นะครับ ก็อย่างตอนนี้เป็นการ เช็คดิ่งนะครับ ทั้งสองแนว เพื่อจะเอาระบบลมต่อเข้าไปในท่อนะครับ ก็จะมีทีมงานมืออาชีพนะครับ เดี๋ยวส่วนเบอร์โทรของ ตัวช่างแล้วก็ทีมงานเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเช็คดิ่งเช็คระนาบให้ดีนะครับ เพราะว่าท่อที่ลงไปเนี่ย มันก็เป็นการเช็ค ว่ามันตรงแค่ไหน แล้วก็ระดับ สามารถเช็คได้โดยมีอุปกรณ์มาตรฐานของ บ่อบาดาลเลยนะครับ มีการวัดแรงดันเป็นตัวเลข ละเอียดยิบเลยนะครับ เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีตัวปั๊มลม ขนาดใหญ่เลย ก็ตัวปั๊มลมเนี่ยสามารถดันลมทำความสะอาด แล้วก็เช็คปริมาณน้ำได้ด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้มีเวลานิดหน่อยนะครับ มาให้ดูรถ ของทีมงานนะครับ ก็ติดตั้งระบบเกี่ยวกับบ่อบาดาลโดยเฉพาะนะครับ ก็มีการตั้งไฮดรอลิกขาตั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ ก็เป็นไฮดรอลิกขนาดใหญ่เลย ก็ เป็นทีมงานของอุบลราชธานีนะครับ เบอร์โทร ก็คือแจ็คบาดาลช่างแจ็คนะครับ ตอนนี้ประจำอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ อำเภอวังทอง ก็ สามารถติดต่อได้ทางเบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวนำบัตรแล้วก็ เบอร์โทรเราจะ ทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับ ก็งานนี้นะครับควบคุมโดยวิศวกรโยธาระดับสยเลยนะครับ ก็เป็นเจ้าของ สวนด้วย ในส่วนหนึ่ง ก็อันนี้กำลังติดตั้งเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ก็กำลัง ติดตั้งนะครับ ใส่หัวลม อ่าใส่ท่อลงไปดันลมด้านล่างนะครับ ก็ทีมงาน ก็ทำงานได้ง่ายนะครับ ครบทีม ก็มีระบบต่อท่อ จะไล่ลมลงแล้วนะครับ เปิดปุ๊บน้ำพุ่งปั๊บ อ่าก็เจอน้ำสีสีแล้วนะครับ ก็เป็นสีของน้ำสนิมนะครับที่เป็นของท่อเก่า ก็สวยงามเลยทีเดียว อ่านี่ก็เป็นน้ำ เป็นน้ำยานะครับ ก็ยังไหลอยู่ก็ถือว่าโอเค ก็เป็นการเป่าลมนะครับ น้ำเป็นน้ำอยู่ใต้ดินจะถูกลมไปแทนที่นะครับ ดันรอบหนึ่งแล้วก็ต่อท่อเพิ่มอีกหนึ่งท่อนะครับ อีกสองเมตร ก็คือมันน่าจะเจอสนิมเจออะไรแล้วก็แล้วก็เป่าไล่ออกมาหนึ่งชั้นนะครับแล้วก็เติมน้ำยา อ่ามีการเติมน้ำยาด้วย น่าจะกันผนังพังหรือว่าอะไรไม่ทราบนะครับหรือว่าเป็นน้ำยาเช็คด้วยก็ไม่รู้นะครับ อ่าเมื่อกี้เติมไปหนึ่งท่อนแล้วอันนี้ก็เติมไปอีกหนึ่งท่อนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องการเป่าลม อีกหนึ่งรอบ โอ้ สามารถเพิ่มเป็นปริมาณลมได้นะ ก็เปิดลม เปิดลมเพื่อวัดแรงดัน แล้วก็ดูว่าปริมาตรมันจะขาดหรือเปล่านะครับ คือ เวลาต่อนาทีเนี่ย แล้วก็สามารถ เช็คเป็นปริมาณน้ำปริมาณลมได้นะครับ แล้วก็มาเทียบสเกลว่าน้ำมี กี่ลูกบาศก์ เมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือว่าคำนวณเป็นลิตรก็ได้นะครับ ถ้าอากาศที่ไปแทนที่น้ำแล้วน้ำแบบไม่ไม่ขาดเลยก็แสดงว่าปริมาณน้ำเพียงพอนะครับ สมมติเราใช้ submerse สองแรงเนี่ย หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ได้สี่ห้าลูกบาศก์เมตร หรือว่า สี่พันถึงห้าพันคิวเนี่ย ก็มาเทียบกับการใช้ submerse ให้เพียงพอนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่เพียงพอ หรือว่า submerse แรงไปเนี่ย น้ำขึ้นมาไม่ทัน submerse ก็จะไหม้นะครับ โดยหลักการก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าน้ำถูกดันลมไปแล้ว มันไม่ขาดเลยเนี่ยแสดงว่าน้ำเหลือเฟือเลยนะครับ อันนี้ถูกแทนที่ต่อนาที สามารถคำนวณเทียบไปเป็นชั่วโมงได้นะครับ ก็น้ำยาที่เติมไปนะครับ อ่า เราก็จะเห็นว่า
โฟมไม่ได้โฟมมาก่อนงานเลย
ก็จะเห็นว่าลงในแปลงทุเรียนแล้วด้วยนะครับ แต่ก็ไม่น่ามีผลนะครับ รากทุเรียนยังไปไม่ถึงนะครับ ก็เป็นลักษณะของโฟม ทุเรียนเรายกโคกไว้นะครับ ก็ถ้าสนใจในเรื่องการเป่าบ่อทำความสะอาดบ่อบาดาลหรือว่าเจาะบ่อบาดาลก็เบอร์ โทรตามนี้เลยนะครับ แจ็คบาดาลนะครับ พิษณุโลก น้ำ บ่อที่เราล้างนะครับ หรือว่าเป่าลม ไล่ไล่ลมทำความสะอาดนะครับ ก็ไหลมาถึงนี่นะครับ ก็มาถึงบริเวณนี้เราขุดสระ ล้อไว้แล้วนะครับสองบ่อ ก็คือไว้ดักน้ำหน้าฝน เดี๋ยวลงผ้าใบนะครับ ส่วนบ่อนู้นเป็นบ่อที่ยังขุดไม่เสร็จ แต่ก็สามารถกักเก็บน้ำได้นะครับ ก็น้ำก็มาเรื่อยๆนะครับ โดย ลาดเอียงของเขานะครับ ก็ตอนนี้ที่คำนวณคร่าวๆนะครับ ก็คือน้ำเนี่ย บาดาลน่าจะเกินสิบลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็สามารถใช้ปั๊มได้ถึงสองแรงม้าเลยทีเดียว แล้วก็น้ำ ที่ไหลมาตามผิวดินนะครับ ก็มาลงบ่อเรียบร้อยแล้ว ก็บ่อนี้เก็บน้ำไม่อยู่นะครับ แต่ก็คือเราสามารถเก็บไว้ รดน้ำต้นไม้แถวๆนี้ได้นะครับ ก็เป็นบ่อชั่วคราวของเรา นี่ก็เป็นน้ำสะอาดที่อยู่ใต้ดินนะครับ น้ำมีความสะอาดมากๆ มีการกรองในชั้นดิน น้ำที่สูบขึ้นมาก็ไม่มีกลิ่นของ พวกขี้สนิมอะไรเลยนะครับ สะอาดบริสุทธิ์เลย แทบจะบริโภคได้เลยนะครับ ตอนนี้ลมแล้วก็น้ำก็ไม่เคยขาดเลยนะครับ ก็ตัวที่เราเป่าบ่อนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น submerse หนึ่งแรง แล้วท่อก็หนึ่งนิ้วสองหุน อ่าก็คือเรียกว่านิ้วสองนะครับ ก็คือหนึ่งนิ้วมีแปดหุน ก็คือเป็นนิ้วสองหุน ก็คือ หนึ่งนิ้วกับอีกหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยว submerse หย่อนลงไปก็ต้องมีเชือกมัด มีสายไฟมีกล่อง control นะครับ สายไฟก็ต้องยาวหน่อย แล้วก็ส่วนไฟที่เราจะใช้ก็อยู่บริเวณเสาไฟนี้นะครับ ที่เราเคยใช้งานก่อนหน้านี้ เราก็ต่อพ่วงไว้รอรับ ตัว submerse อันใหม่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็หย่อนลงไปในหลุมนี้เลย อีกเทคนิคนึงนะครับ ก็จะใช้จระบีอัดลูกหมากนี่แหละ ในการ
จระบีเทนอย่างดี
อ่าเป็นเทรนนะครับ ยี่ห้อเทรน ก็คือเรา
ไม่ใช่ของธรรมดา
อัดไว้ในกรณีที่เราต่อท่อแบบนี้นะครับ ตอนรื้อขึ้นมันก็จะได้ไม่มีปัญหา ถอดง่าย แล้วก็ ช่วยในเรื่องของท่อแตกนะครับ กรณีที่เราพันเทปแล้วมันแน่นเกิน
มันแน่นเกินครับ
ก็ตัวนี้จะ safety กว่านะครับ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือ cable tie นะครับ ก็คือรัดสายไฟเข้ากับท่อ พี วี ซี ไว้เลย ก็ตอนนี้เราใช้อยู่สามคนนะครับ ก็ ทำงานได้ อย่างสะดวกปลอดภัยนะครับ
สองคนครึ่ง
คือเก็บไปเรื่อยๆแล้วค่อยทำ
นี่ครับสองคนครึ่ง
ไงก็ติดต่อ ทีมงานได้นะครับแจ็ค ก็ในการหย่อน submerse นะครับ ก็จะต้องใช้เชือกอย่างนี้นะครับ ชาวบ้านก็จะเรียกว่าเชือกทะเลนะครับ สีขาวถ้าแช่ในน้ำไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าโดนแดด โดนฝนผุ อายุการใช้งานสั้นลงนะครับ แต่ถ้าอยู่ในน้ำบ่อบาดาลอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับ จังหวะที่ออกมาก็โปรเทคให้ดีก็คืออย่าให้โดนแดดมากมาย จะได้แข็งแรงตลอดเส้นนะครับ อันนี้ก็ มัดบริเวณเรียบร้อยละ เป็นเงื่อน เงื่อนพิรอดนะครับ ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวา หนึ่งชุดแล้วก็เอาตัว ตัว เชือกมาคล้องใส่นะครับ หย่อนลงไปแล้วนะครับ ค่อยหย่อนไปทีละเปาะแล้วก็มัดเชือกไว้ อ่า ก็คือเชือกก็ถูกมัดไว้กับ ตัวข้อนี้ด้วยนะครับ ไว้เป็นตัวเซฟ
ตอนเรา ไม่ใช่
นี่ก็ทำงานโดยทีมงานมืออาชีพ ก็เลยมีจังหวะได้ถ่ายทำคลิปนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ โทรศัพท์มีปัญหา ก็ช่วยกันตัดช่วยกันเคลียร์นะครับ ก็ทาจาระบีทุกข้อต่อนะครับ
รอตอบนี้ให้เขาก็ได้ นี่เรียนไปจ่าเอง ปล่อยเลยเดี๋ยวผมเอากลับมา
ก็ เราใช้ไม่กี่ท่อนนะครับ น้ำเราจังหวะโชคดีมันไม่ลึกมาก ก็เลยใช้ท่อประมาณเจ็ดท่อนนะครับ ความลึกอยู่ประมาณสามสิบกว่าเมตรเอง ก็ดูขั้นตอนกันไปเพลินๆนะครับ ก็เทคนิคการเก็บสายไฟนะครับ ก็ตัวนี้มีท่อให้ สองรูเลย เชือกหนึ่งอัน แล้วก็สายไฟหนึ่งอันนะครับ รูบนฝาของชุด submerse ที่ได้มา เป็นชุดสำเร็จนะครับ ก็เก็บเชือกให้ดีให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าโอกาสที่เชือกจะเปื่อย แล้ว submerse หล่นก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ในอนาคต ก็น้ำก็ออกมาแล้วนะครับ ในการใช้งานของ submerse หนึ่งแรง ความแรงของน้ำก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แรงเหมือนปั๊มแรงดันนะครับ ก็คือเขาจะสามารถทำงานได้เป็นวันๆ โดยที่ไม่หยุดพักเลย แต่มอเตอร์ไม่ไหม้นะครับ ก็แตกต่างจาก ปั๊มน้ำแรงดันที่ใช้มอเตอร์นะครับ แล้วก็ดูดน้ำไอ้พวกนั้นจะใช้แรงดันสูง ก็มอเตอร์อาจจะไหม้ได้อ่าก็แล้วแต่เลือกใช้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ ดับเบิลยู เอ ดี วาย and Color Shop ดี ไอ วาย ทุกรูปแบบแดกวันทุกการช่าง สวัสดีครับ ก็สวนแล้วก็มีน้ำใช้แล้ว น้ำบาดาลสะอาดสะอาดเลยนะครับ สามารถกักเก็บไว้ในบ่อ หรือว่าที่พัก ก่อนที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ ในการนำไปดื่มก็ควรจะมีการต้มหรือว่าการกรอง อีกหนึ่งระดับนะครับ เดี๋ยวเราก็มาต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของทำบ่อพักน้ำ ทำสระ โดยใช้รถไถ แล้วก็เรื่องของงานสวนอีกมากมาย หลายคลิปเลยนะครับ นี่ก็เป็นสวนทุเรียนของเราละ มีน้ำมีดิน ก็พร้อมที่จะลุย ทำสวนทุเรียนแล้วนะครับ